ราคาแฟร์เทคเลยราคาแฟร์เทค
เยอะไปดิไปรอบด้วยแทงรอบหลักแทงหลายรอบ
ยกสี่อาการเนี่ย
หมดยกสี่น่าจะเหลือต่อยอยู่มัน
สี่
สะดวกไหมน้องสะดวกไหมน้องอ่าพี่ขอถามหน่อยเป็นไงบ้างครับไฟต์นี้
ก็ชกตามความมาตรฐานครับ
เออเหรอเออตรงตรงจุดไหนที่เรามองว่ามันมันต่ำกว่ามาตรฐาน
เอาที่น้ำหนักเองเลย
ดูว่าวันนี้ไม่ฟื้นนะครับ
เออเหรอน้ำหนักอะหรือยังไง มันเกี่ยวกับน้ำหนัก
น้ำหนักเพราะน้ำหนักอะมันไม่ฟื้นนะหน้า
อ๋อเหรอแล้วน้ำหนัก
ตอบ
น้ำหนักนี้ปกติเราชกเนี่ยเป็นไง
ก็น้ำหนักขึ้นด้วยครับตอนเนี้ยน้ำหนักกำลังขึ้นไปแล้วก็ร้อยสี่สอง
อ๋อเหรอ ใช่
ตอนนี้บีบลงมาร้อยสี่เอ็ด
อ๋อพอมาวันนี้มันเหมือนกับว่าเหมือนหยุดไปนานด้วย แล้วก็มันมันยังไงอะมันมันไม่ได้ชกนานอะไม่ได้ทำน้ำหนักนานอะ
บีบบีบน้ำหนักนิดนึง
อ๋อน้ำหนักครับขึ้นอะถ้าเป็นไปได้เราอยากขอน้ำหนักเท่าไหร่
ร้อยสี่สองเนี่ยร้อยสี่สองสี่สามกลางวันด้วย
อืม อ๋อกลางวันด้วย
ถ้ากลางคืนจะไม่ได้
เอาสักประมาณสักร้อยสี่สามอะไรอย่างเงี้ยน่าจะโอเค
สี่สองสี่สาม
เออเป็นไม่ได้อยากจะขออีกสักไฟไหมกับเขา
ไหน
ยังคาใจอยู่นะ
เออ
ตรงจุดที่เราคาใจนี่มองว่าตรงไหน อาวุธหรือคำหรือยังไง
ว่าเราอาวุธมันเบาหมดครับอาวุธของเรามันไม่เจ็บตามเขาไม่เจ็บ
อ๋อ อืมถ้าเพิ่มเวทวันนี้หน่อยต้องต้องมีผลแน่เนาะใช่ไหมอืมโอเคก็ต่อยที่ดีละยังไงก็ฝากถึง FC หน่อยอ่าฝากถึง FC หน่อยครับ
ขอโทษนะครับวันนี้ก็ทำให้สำเร็จครับ ขอโทษ FC ทุกคนครับ
ขออนุญาตครับ น้องมันนี่กลับมานี่ ขนาดแต่ยกห้าเลยเต็มเป็นหน่วยนี่
เฮ้ยนมแตกตรงไหนแตกไหนอ๋อหัวเฮ้ยแตกประจำดีกว่าหัวเนี่ยนะเออไฟนี้เป็นไงบ้างไฟนี้เป็นไงบ้างอ่าพูดกับดังกล้องเนี่ย
ก็ไม่นิ่มอาจจะอืดอืดหน่อยนึงครับไม่ไม่ไม่ค่อยเต็มที่อะไร
อ๋ออืด เฮ้ยนี่ขนาด
เละ
นี่ขนาดอืดนะเนี่ย
อืดนะแรงไม่ค่อยเยอะอะไรทีอะ
อ๋อเหรอเพราะอะไรเพราะอะไร
น่าจะหยุดไปหลายเดือนโควิดอะ
อ๋อหยุดไปนาน
สี่เดือนนะ
เหรอ
โควิดอะ
สี่เดือนเลย แล้วเป็นไงแต่น้ำหนักเป็นไงบ้าง
เพราะ น้ำหนักเขาไม่มีปัญหานะครับ
ก็ไม่มีปัญหา แต่เพียงว่ามันมันมันอืดเพราะว่าเราหยุดไปนาน
อืดอืด ใช่ครับ ไม่ได้ต่อยนานนะสี่เดือน
อ๋อ แล้ววันนี้เป็นไงพูดถึงเฟอร์รี่หน่อย
พอพี่เขาแข็งแรงใช้ได้นะ
เหรอไม่แต่จริงๆพี่ดูเราเหมือนว่าเราถึงเนื้อถึงตัวจับเขาน่ะตั้งแต่ยกต้นๆเลยทั้งที่ถูกคาดการณ์ว่าต้นต้นๆเนี่ยไม่น่าจะไม่น่าจะถึงตัวนะน่าจะเกาะได้ท้ายๆเออมันเพราะอะไร
ครับ ครับ เพราะบางทีก็แก้ทางมวยมาดีครับแบบให้เดินเลย
อืมคือทางทีมงานบอกเราว่าให้เดินเร็วขึ้นไวขึ้น
ครับ
ก็เลยจับแล้วก็เรียกว่าเบียดตั้งแต่ยกต้นๆเลย
เพราะ ทางนู้นมันมีแผ่วๆหน่อยนึงครับ ก็เลยที่มาสั่งให้เดินนะ
อ๋อเหรอ มา ครับเอาพูดถึง FC หน่อยครับอ่ะไฟต์นี้ชกได้ดีมากอ่ะพูดถึง
ก็
FC หน่อย
ขอบคุณเสี่ยหนึ่งและซออีฟนะครับและ staff trainer สิงห์มาวินและพี่ๆน้องๆในค่ายทุกคนนะครับ ที่ดูแลเป็นอย่างดีครับและขอขอบคุณแฟนมวยทุกคนนะครับ ที่ติดตามเชียร์นะครับ วันนี้ครับทำสำเร็จแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ยไปลองใช่ไหมไปลองเลทเนี่ยเราเราเปิดมาไปลองอยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็พลิกชนะอยากฉีดไหม
อืมมีครับ
เปิดเผยหน่อยสิ
เสี่ยหนึ่งให้แล้ว
อ่ะโอเค เอาไปหนึ่ง
หนึ่งกำปั้นนะครับ
อ่ะ เอาหนึ่งกำปั้นขั้นต้นนะครับ
ครับครับ
อ่า
ไฟต์หน้าเขาขึ้นรายการไปแล้วครับ
อ่าที่ไหนครับที่หนึ่งครับ
ที่บุรีรัมย์ครับ
ครับ เจอใครครับพอเปิดเผย
กับแสงมณีครับแสงมณี
ของกับแสงมณีน้ำหนักเท่าไหร่ครับที่หนึ่งครับ
ครับ น่าจะน้ำหนักร้อยสามเก้าร้อยสี่สิบครับ ผมผมผมต่อยหมดนะไม่รู้ใครต่อยใครผมต่อยหมดอะไม่แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
อืม อืมแต่จะได้มีรายการด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ครับรายการใหญ่ที่บุรีรัมย์อะครับรายการใหญ่ที่บุรีรัมย์ใช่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 
อ๋อก็ก็รอเชียร์ฝากเชียร์ได้เลยใช่ไหม
ได้ครับได้เลยครับได้เลย ไม่ต้องห่วงหัวจิตหัวใจ
ครับ
ไม่ต้องห่วงแน่นอนครับ
ครับครับขอบคุณเสียหนึ่งแล้วก็น้องๆมากครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับ